ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free กลับเข้าช่วงที่สองของตัวพ่อ Sport Mafia กับผมแชมป์พิรพลนะครับ คือคือมีผู้บริหารของเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยามเคยบอกว่า ใครมีทีมรักแล้วก็ขอให้เลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่สองที่เชียร์แล้วกัน แต่สำหรับผมผมจะจัดไปอย่างตรงไปตรงมา ว่าทำไมพี่น้องคนไทยควรจะเชียร์จิ้งจอกสยามมากที่สุด เพราะว่าล่าสุดที่ King Power รางน้ำเขาได้ให้ช็อตเด็ดเอาหนึ่งถ้วยแชมป์หนึ่งโล่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของฟุตบอล ให้แฟนบอลได้สัมผัสใกล้ชิดยิ่งกว่านักฟุตบอล ทุกช็อตเด็ดจากวันนั้นเป็นยังไง แชมป์ จัดไป พี่น้องครับ ผมเคยเล่าไปแล้วนะฮะว่าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์เนี่ยตามสถิติในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นรองเพียงแค่แมนซิทีมเดียว เพราะปี สองพันสิบหก แซงอาเซสเปอร์เป็นแชมป์ลีกสูงสุดพรีเมียร์ลีก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะเชลซีคว้า เอฟ เอ คัพและก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จะเริ่มก็ล้มแมนซีชูโล่คอมมูนิตี้ชิลด์ ซึ่งทางผู้บริหารและฝ่ายกีฬาของ King Power ก็ได้นำถ้วย เอฟ เอ คัพถ้วยที่ขลังที่สุดในโลกอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กับโล่ที่เราในฐานะแชมป์บอลถ้วยเชือดแชมป์ลีกอังกฤษฤดูล่าสุดแมนซิตี้มาให้คนไทยได้จัดไปชมอย่างโคตรใกล้ชิด พี่น้องฮะ ผมเนี่ยเคยถูกเชิญไปถ่ายรูปกับถ้วยบอลโลกถ้วยดังๆต่างๆจากแทบจะทุกกีฬา ซึ่งกฎกติกาส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะมีเวลากับถ้วยซึ่งถ้วยเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่จะอยู่ในกล่องแล้วคุณต้องเว้นระยะแบบสุดๆ คนหนึ่งจะได้ไม่เกินสิบวิอ่ะเดินเข้าไปปุ๊บเขาจะมีทีมงานถ่ายแชะแชะจบ แต่การที่คุณมีเจ้าของทีมเป็นคนไทยที่รักคนไทยอยากให้คนไทยได้สิ่งดีๆเหนือใครๆเนี่ยโอ้โหพี่น้องครับในงานนี้แฟนบอลสามารถจับถ้วยได้นะฮะแล้วก็สามารถดื่มด่ำได้เป็นนาทีนาที งานทั่วไปคุณอาจจะได้สองรูปแต่งานนี้ ซึ่งผมจะมีโอกาสนำช็อตเด็ดดีๆสุดใกล้ชิดมาฝากครับ แฟนตัวพ่อครับวันนี้เป็นฝันที่เป็นจริงครับเราได้อยู่ใกล้กับแชมป์ ถ้วยแชมป์และก็โล่แชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศอังกฤษนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับนักฟุตบอลสองคนด้วยวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับแล้วก็เจมี่วาร์ดี้ครับ
ใช่
เข้ามาดูครับ นี่คือถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ เขาบอกว่าจับได้
อ่า
แต่ห้ามยกนะครับเลสเตอร์ซิตี้อยู่ตรงนี้ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราชนะเชลซี และเชลซีเนี่ยปีนี้น่าจะเป็นแชมป์ด้วยนะฮะ ก็ตามธรรมเนียมก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่ม เราก็ต้องมาแข่งกับแมนซิตี้ เพราะแมนซิตี้เนี่ยเป็นแชมป์ลีก เขาจะเอาแชมป์บอลถ้วย กับทางด้านของแชมป์ลีกมาเจอกัน ใครชนะจะได้โล่นี่เขาเรียกว่า Community Shield นะครับ และสุดท้ายแล้วเราก็สามารถได้ถ้วยนี้นะฮะ ผมเรียกเป็นโล่แล้วกัน ใหม่มากสดๆร้อนๆครับ ยังไม่มีชื่อของเรานะฮะ จริงๆเนี่ย สองพันยี่สิบ ก็ไม่มี ฤดูกาลก่อนได้ถ้วยนี้ ฤดูกาลนี้ได้โล่นี้ เวลาเราตัดสินทีมฟุตบอลเหมือนตัดสินความรักครับ ถ้ามีข้อดีมากกว่าข้อไม่ดีต้องเชียร์ต่อไป เลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้อาจจะลำบากเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดดูในภาพรวมแชมป์ เอฟ เอ ครับ Community Shield และแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันสิบหก เป็น สาม สุดยอดความสำเร็จนะครับ คุณวิชัย ได้ทำแชมป์ลีก คุณต๊อบได้แชมป์บอลถ้วยแล้วก็โล่ ชมกันยาวๆ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอน ฟันธงพี่น้องครับ แม้ผมจะเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ Honorary Member ของทั้งบาร์เซโลนาทีมแห่งตำนานนักบอลที่เก่งที่สุดในโลก ลีโอเมสซี่ และม้าลายยูเวนตุส อดีตทีมของคริสเตียโนโรนัลโด ทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในดินแดนสปาเกตตี้ ถ้าถามผมว่าผมเชียร์ใครมากที่สุด ก็คงจะตอบว่าเลสเตอร์ซิตี้ ง่ายๆครับ เพราะเขามีความเป็นไทยในตัวมากที่สุด เชียร์คนนอกเขาอาจจะเอาเงินออกจากบ้านเราไป และลึกๆอาจจะดูถูกว่าเอ้ยบ้านคุณไม่มีใครดีเลยเหรอ แต่เชียร์คนในเนี่ย เขาใส่ใจเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามา เราได้แต่หวังว่าในอนาคตถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกที่บาร์ซ่าเคยจัดไว้ต้อนรับผมในวันที่ผมบินไปเซ็นสัญญา จะมาวางอยู่ ในรางน้ำในเร็ววัน จิ้งจอกสยาม Leicester City forever number one in our hearts.